ครับ
ใช่หมอที่ยศหลุดหรือเปล่า
ใครครับเนี่ย
ใช่ครับ
ที่ชื่อศิลา
ทำไมมาถึงยศหลุดอะครับโหทำไมรถหมอบัดซบไปเดียว เบรกอยู่ไหนอ๋อผมยังไม่ได้แต่ง
แรงแรงกว่ารถตำรวจอีกนะเนี่ย
ผมยังไม่ได้แต่งเลยครับเนี่ย
อ่ะค่ะ
ผมรอคุณเล่นอยู่นะ
แต่งอะไรแต่งอะไร
อ๋อผมยังไม่ได้แต่งงานเลยครับไม่มียังไม่มีแฟนเลยครับสนใจไหมล่ะ
ไม่ใช่พวกผมครับ
สุลต่านนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่
แต่เขาอุ้มคุณไปนะไม่ใช่เหรอ
แล้วคุณไป
ผมกำลังจะพูดนะว่าผมไม่ใช่เพื่อนเขา
คุณหมอไม่ได้เป็นห่วงนะครับปลอดภัยครับไม่มีอะไรครับ
อ๋อโอเคครับผมก็ ความจริงผมก็ไม่ได้อยากยุ่งเท่าไหร่เลยครับผม
ครับผม
ครับผมไม่ค่อยอยากรู้เรื่องชาวบ้านเขาสักเท่าไหร่เลยครับแต่ว่าที่ต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แขกโรงพยาบาลนะ
ครับขอบคุณครับ
คุณหมอครับผมเบื่อหมอแล้วครับ
เอ้า
ผมว่าผมจะไปเป็นโคตรตำรวจ
ไม่
เขาเพิ่งแอดยศให้
ลุงไม่
เรื่องของเขาครับ
ไม่จำหนูได้ไหมที่หนูให้ลุงยืมไป25,000ไปซื้อรถพอร์
จำได้ครับ แต่ผมฝากเงินคืนไปแล้วนะ
ใช่หรอทำไมหนูไม่เห็นได้เลย
วันเมื่อล่าสุดผมเข้ามาเมื่อเดือนที่แล้วผมฝากคืนไปแล้วนะ
หนูไม่ได้อ่ะ
อ๋อก็ว่ามันมีเสียงใครต้องรีหูลืม
เอ้า
ได้ยินแต่เสียงอะได้ยินแต่เสียงเขา
แต่ผมฝากคนมียศไปนะ
ไม่รู้อ่ะ
อะไรเบ้
เอาชิบหายแล้วให้ผมทำไงอ่ะ
เขาฝากอะไรคุณฝากอะไรครับ
เอาแล้วผมทำไงอ่ะอย่างงี้ผมเสียเงิน2 ต่อนะเนี่ย
ไอเบ้ไปหลอกตังเขาเบ้
มีไปหลอกขโมยตังค์เขาแล้วอ่ะมี
เบ้เป็นคนเด็กเบ้คือแค่เรียนก็พอแล้ว
มี
กูรับจบก็ได้อ่ะ
เอ้ยโจอย่าว่ามีพี่น้อง
แล้วให้ผมทำไงครับเนี่ยผมไม่มีตังค์แล้วอ่ะ ผมไม่ค่อยได้เข้ามาด้วยแต่ว่าผมก็ ลำบากลำบนที่จะเก็บเงินคืนคุณอ่ะ
ชอบเลี้ยงลุงดิ
น้าเสียเงิน2 ต่อเหรอครับ
ใช่ครับคือผมมาฝากหมอไปคืนเขาแล้ว25,000ครับ
ชื่ออะไรครับ
หมอชื่ออะไร
โอ้โหนานมากแล้วผมจำไม่ได้จริงๆครับคือตอนนั้นเขาไปออกเคสกับผมอะแล้วผมก็เลยฝากคืนนะครับ
ผมสีอะไรครับ
เขาเป็นผู้หญิงอะพูดไม่ค่อยชัดด้วยครับ
จำเสียงได้ไหมครับ
เพราะ ต้องลองฟังดูครับต้องลองฟังดู
โอ้โห
โอ้ยต้องแบบยืนเรียงแถวเลยป่ะ
ต้องเลย
ต่อเป็นคิวเลยหรือเปล่า
ข้างหน้าแบบให้เลือกอะไรมาชี้ตัว
ต่อเป็นคิวเลยไหม
นั่นกะหรี่แล้วป่ะครับ อะไรนะ จากใจคนเลี้ยงงูสิง
แบบว่าเลือกเลยครับ
นี่ผมจะได้ยศหรือยังครับเนี่ยถ้าไม่ได้ยศผมจะ แล้วนะ
ต่อให้เขาเดี๋ยวติดต่อ
เหมือนพี่ยังอยู่ในห้อง
เรียกลุงยังเลยเขาคุยโทรศัพท์อยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอมาให้เขาหลังโรงพยาบาลก็ได้
ไม่มีไปถ่ายตังค์เขาแล้วใช่ไหม
คุณศิลาไปหลังโรงพยาบาลนะครับ
หลังโรงพยาบาลก็ได้ครับคุณหลังโรงพยาบาล
ไม่ ตายแล้วครับสับปะครับได้มาดูของเตย
ฮะ
ออกไปหลังโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เฮ้ยเพลงอะไรวะเพราะดีว่ะ อ๋อของไนท์ CNX คลาย
อะไรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมารับยศครับ
พี่ยังอ่ะ โอ้ย พี่ยังอยู่ไหน
น้าศิลา
ครับ
ใครเรียกอ่ะ
อยู่ในวอเหรอ
ลุงอยู่
เห็นเขาพูดอยู่
ครับ
ใช่หมอที่ยศหลุดหรือเปล่า
ใครครับเนี่ย
ใช่ครับ
ที่ชื่อศิลา
ทำไมมาถึงยศหลุดอะครับ
เอ้าไม่ใช่พี่ยัง
วันแรกตั้งแต่วันแรกยันวันนี้
แสดงว่า ผู้ นายกประเทศนี้นี่กระจอกมากเลยนะครับเนี่ยทำยศหมอหลุดเนี่ย
ใช่หรอ
เคลียร์กันเองนะครับเดี๋ยวโรงพยาบาลจะโดนระเบิดนะครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้โรงพยาบาลรับจบอยู่
ช่วงนี้โรงพยาบาลรับจบ ผมชอบสีผมพี่โจ
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
สีผม
ผมทำอะไรผิดขนาดที่คุณต้องลงมือเหรอ
ยังอยู่ตรงนี้
อ๋อสีผมพี่อะ
แหม
มันโคตรหวาน
จะช้อนกูจะล้มช้อนกูขึ้นมาเฉย
คุณครับเรียบร้อยแล้วครับ
ไม่ได้หวานแค่นั้น
โอ้ขอบคุณมากครับ
ลองดูครับ
โอ้ได้แล้วครับ อันนี้ผมยศนี่คือเป็นไอ้นี่เลยใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็นเจ้าของโรงพยาบาลเลยถูกต้องไหมครับ
โอ้โหยศสูง
ให้เป็นเลขาเลยครับ
โอ้โห
แล้วเวลาปิดเสียงเคสยังไงครับเนี่ยมันตื้อตื้อตลอดเลยครับผมจะรู้สึกจะอ้วกครับ
จักรยานครับ
เสียงจักรยาน
เอ้าหนังนี่
ใหม่ครับของ
นี่จะไปติดมาเป็นหมอที่ช้อนหน้าแกงพัดแล้วนะครับ เฮ้ยหนูเราไปรับเค้กกันไหมหนู วันนี้เองเป็น buddy พี่เอาไหม
เอาตัวเลื้อนลงมาไปด้วยเอา
ไปปะไปปะ
โจนี่มีพี่โจใจโจ
ไป
ถึงมี
ตอนนี้ไม่ใช่อยู่ในเวรไม่ใช่หรอพี่
เบ้ระวังรถไฟชนกัน
มันไม่ต้องกลัวรถไฟชนกันครับผมไม่คิดจะเอาอยู่แล้วครับ ไม่รู้เป็นเกาหรือเปล่าในเดินหัวโยกกันเนี่ย
เบ้บอกหกด้วยบอกหกด้วยบอกหกด้วย
พี่บอก
ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวรเรา
อ๋อโอเคโอเค
ขอบอกเขาว่าขอเคส
รู้เข้าวอหกหรือยัง
อะไรนะครับผมไม่ชอบเข้าวอครับมันหนวกหูครับ
เขาเข้าวอหกด้วยครับ
เขาเข้าวอเลยครับที่นี่ปรับเขาจะปรับ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวโดนปรับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้ชาชักจ่ายครับ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวการเรียนรันคิวให้ลงคิวนะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวการเล่นจัดการให้
ผมจะออกรถแล้วนะแต่เฮ้ยน้ำมันไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ
เติมดิ
ตังค์ก็ไม่มีอ๋อตังค์พอมีอยู่ที่นี่ปล้นหมอปะวะจะได้เก็บ แม่งปล้นหมอปะวะ
ไม่ปล้นเขาที่เจอหมอมันก็แทงมันเจอหมอแล้วมันก็ไม่ปล้นแล้ว
อ๋อเจอหมอแล้วก็ไม่ปล้นแล้ว
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าเจอคนน่ารักอ่ะ
จีบครับ
บ้าแล้วเราโสดหรือเปล่านะ
อะไรนะครับ
เราโสดหรือเปล่านะ
โสดครับโสด
เออดีแล้วกูแล้วกูจอดอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ขึ้น
นี่เราคุยไม่รู้เรื่องขออนุญาตพาคน15คนไปสู่ขอหน้าบ้านนะครับ
เอามาเคสหนึ่งเอามาเคสหนึ่ง
ขออนุญาตพาคน15คนไปคุยหน้าบ้านนะครับเรื่องการสู่ขอ
ได้ครับได้ครับ62132นะคะ ได้ค่ะได้ค่ะ
เหมือนผมรู้ทางอ่ะผมเดาทางออก
ไป ไปเอ้ย
โหทำไมรถหมอประสบไปเดียวเนี่ย เบรกอยู่ไหนอ๋อผมยังไม่ได้แต่ง
นะครับ แรงแรงกว่ารถตำรวจอีกนะเนี่ย
ผมยังไม่ได้แต่งเลยครับเนี่ย
อ่ะค่ะ
ผมรอคุณเล่นอยู่นะ
แต่งอะไรแต่งอะไร
อ๋อผมยังไม่ได้แต่งงานเลยครับไม่มียังไม่มีแฟนเลยครับสนใจไหมล่ะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรดีกว่า
อะไรวะน่ะ นี่ไม่เอาผมอีกแล้วเหรอโอ้ใช่สิช่วงนี้แม่งแบบฮอตพอตวะ
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
ช่วงนี้แม่งนะไม่ใช่วันของผมจริงๆ ไม่เป็นไร เข้าใจครับ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะ
ทำไมอ๋อแฟนห่วงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีค่ะไม่มี อ่ะ
ชัวร์สลิป
ไปเลยครับ
100% โจร
อุ้ยอุ้ยสถานการณ์
ขออนุญาตพูดนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมช่วยเพื่อน
ไม่ต้องห่วงไอ้หนุ่ม จรรยาบรรณของแพทย์อะไม่เลือกรักษาเว้ยเองฟื้นแน่นอน ถึงแม้ว่าเองจะเป็นโคตรโจรก็เถอะเองจะได้รับการดูแลรักษาแบบ VIP ถ้าเองมีตังค์มากพอ อันนี้มีสติอยู่ไหมยังเลือนลางไหมหรือว่ายังไง
ขออนุญาตพูดนะครับ
ครับผม
คือแบบผมไปช่วยเพื่อนแล้วผมกลัวมันจำหน้าได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยใส่
อ๋อ
ใช่ใช่เพื่อนมันโดนแทง
เพื่อนโดนแทง
ใช่
ไอ้เรื่องเพื่อนโดนแทงเนี่ยเราควรจะต้องรักชีวิตเราสักนิดนึงนะเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามันโดนแทงอย่างน้อยๆมันตายเราไม่ได้ตายครับถูกต้องไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ปล่อยมันตายไปเลยครับผม
เข้าใจครับเข้าใจ
แต่ถ้าเกิดว่าเมียจะตายอ่ะนั่นน่ะค่อยช่วยครับ
เมียผมเป็นผู้ชายดิ
เฮ้ย เอานะของพวกนี้มันเท่าเทียมกันหมดเว้ยถึงเองจะรักยังไงอ่ะข้าขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกัน เขาเบานะเลยจริง อ๋อมันต้องไปข้างหลังใช่ป่ะ
ต้องไปข้างหลังต้องไปข้างหลังครับ
เขาเบาเลยว่ะ ไอ้เกล ไอเกลป่ะนะ แอบมา multiverse ไอเด็กเวรนี่
ชูนะห้องสาม
ไปครับแป๊บหนึ่งครับโทษทีครับพอดี สิ่งที่ทำให้ผมเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่เหรอคนนี้ใช่ปะคนนี้ใช่ไหม
คนนี้
คนนี้เนี่ยคนนี้
นี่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 คนนี้คนนี้คนนี้
มาเนี่ยอย่าลืมนะอย่าลืมบอกเขาถอดหน้ากากนะ
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เพื่อเป็นความปลอดภัยของทุกๆฝ่ายนะเดี๋ยวผมขออนุญาต
ตำรวจนะ
แยกห้องแป๊บหนึ่งนะครับแยกห้องแป๊บหนึ่งนะครับ
หายแล้วครับหมอ
คุณลิงครับเดี๋ยวไปนอนอีกห้องก็ได้ครับผมว่าผมอยากให้เกิดความวุ่นวายเดี๋ยวถอดหน้ากากด้วยนะครับที่อีกห้องหนึ่ง ผมอยากให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในสังคมครับ เดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับเชิญทางนี้เลยครับ รบกวนถอดหน้ากากนิดนึงนะครับ ใจเย็นนะครับแพทย์ต้องทำการรักษานะครับเดี๋ยวเชิญออกไปด้านนอกก่อนนะครับใจเย็นนะครับ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนาะไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันตามขึ้นมาอย่างนี้แล้ว ขออนุญาตใส่บินนะครับ อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้ใส่บินเท่าไหร่ดีครับคุณหมอล้านหนึ่ง
มาเอามาจากไหนครับเคสตรงแถวๆภูเขานอกถึงใส่ไป500ครับ500
ขออนุญาตใส่บินนะครับผม ใจเย็นนะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดค่อยคุยกันก่อนนะครับพอดีไม่อยากให้เกิดม็อบขึ้นในโรงพยาบาลนะครับขออภัยด้วยนะครับ
ผม ใช่ครับเดี๋ยวผมไปคุยตรงที่สน.ก็ได้ครับ
ไอเบ้
อะไรวะ
ไม่มีอะไร เลื่อน
หมอครับ ผมขอนอนพักแป๊บนึงได้ไหมครับ ผมบาดเจ็บอ่ะพอดีตะกี้ผมวิ่งลงไปแล้วแบบเล็บขบครับเล็บขบ หมอผมเจ็บช่วยจับมือผมไว้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้โหไอโจ ไอโจมาไอโจมานี่ จับมือ
ฮะจะจับมือผมแทน
ไม่เป็นไรก็ได้ครับหมอ
โอ้โห ไปเบ้เอาเลย
หมอช่วยจับมือผมหน่อยครับผมเจ็บ จับมือผมหน่อยครับ
นะครับขอบคุณนะครับ
อุ้ย ขอบคุณมากนะครับผมรู้สึกอบอุ่นใจมากขึ้นนะครับ
เสื้อขาวครับคนนี้ปะใช่ไหม คนนี้เลยปะ โอเค
เฮีย เดือดว่ะ
จะรอเขาเสร็จก่อน
เดือดว่ะ อันนี้ถามคนดูเลยนะทำไมไม่ซับกันวะ โธ่ ใช่สิ ใช่สิ หมอผมหายดีแล้วครับ
ครับครับ
หมอผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรครับที่
ผู้หญิงคน
มัดผมแก่ครับ
ชื่อเบเบ้ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนที่ดูแก่ๆคนนั้นครับแต่ว่าคนหัวทองตรงนั้น
หัวทองคนไหน
คนนี้ครับ
อ๋อคนนี้เหรอ
ไม่ค่ะคือลุงว่าหนูแก่เหรอ
คนนี้ชื่อ
เปล่าครับ
มิวสิกครับมิวสิก
คุณหมอชื่อมิวสิกเหรอ
ใช่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับหวัดไม่ดีต้องไปหาหมอนะคะ ฮัลโหล
ครับ
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
อ้าว
ขออภัยนะครับ
ต้องไปขอนางเงือกหรือเปล่า
ตัวห้องนี้มีอะไรกันอ่ะ
ทำไมฟังแล้วคุ้นๆวะเนี่ย
อันนี้เหมือนจะเป็นโจร
ขอแอบข้างหลังหน่อยสิกลัวโดนลูกหลงอ่ะ
รอดูเฉย
เรียบร้อยครับ
เอาเขาลง
ขออนุญาตนะครับคุณหมอ
ให้เขา
เอาเลยครับเอาเลย
คุณหมออุ้มไว้หน่อยได้ไหมครับ
หมออุ้มไม่ได้ครับ
อุ้มหมอไม่สามารถอุ้มได้ครับ
โอเคครับ
ขออธิบายหน่อยได้ไหม
ใจนี้ครับเราไม่อยากให้เกิดเหตุวิวาทขึ้นในโรงพยาบาลนะครับใจเย็นนะ
อันนี้หมอขอบอกก่อนนะครับถ้าจะเคลียร์รบกวนนอกเขตพื้นที่โรงพยาบาลนะครับ
ได้ครับ
ครับ
ไปครับ
เปิดโหมดเสือกทะลุมิติ ไอสัตว์ไม่มีหน้ากาก
โรงพยาบาลเลย
มากินไส้ชัวร์
ชิบหายแล้วไอ้หนุ่มเฮียมึงโดนแน่ไอสัตว์แม่งเล่นมึงแน่เฮียมันเอามึงแน่ รู้จักเปล่าสวน stealth mode อะ
ชาวบ้านไปเร็วไปเร็ว
ไม่ใช่ผมครับ
สุลต่านนะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนนั้นไม่ใช่
แต่เขาอุ้มคุณไปนะไม่ใช่เหรอ
แล้วคุณไป
ผมกำลังจะพูดนะว่าผมไม่ใช่เพื่อนเขา
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
พูดไม่ได้
ให้ดูก็ได้
เลย10 ดวงครับ
62132ครับไม่งั้นผมคงไม่มานอนโรงพยาบาลหรอกครับ ถูกไหมถ้าผมเป็นอะ
ส่งไอจิมมี่ส่งให้เขาดูยัง
มันไม่มีโทรศัพท์
พี่โม่อะพี่ว่าจะฝากอยู่
เรื่องผมจะฝากเหมือนกัน พี่เอาเท่าไหร่
คุณไม่มีโทรศัพท์เหรอ
ใช่ก็มาเขาไม่ใช่เพื่อนผมที่ผมบอกอยู่
ว่าไงคะน้องจวย
ไม่เยอะขนาดนั้นหรอกครับ
ฮะ
ขอแค่
ใครให้โทรศัพท์เขาได้บ้างเครื่องหนึ่งอะให้เขาดู
ก็เตรียมประมาณไปประมาณ 5,000 ขายทุกอย่าง
เนี่ยคนข้างหน้าเขาว่าให้เขาดูเอ้ยให้โทรศัพท์เขาหน่อย
เลข932ครับ
ดิวได้เท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจี้ว่ะไอ้ทำไมมันมาเป็นเพลงนี้วะเนี่ย
มึงส่งไปยัง
วันนี้เข้ามาโรงพยาบาล
ไม่ใช่เพื่อนคุณแน่นะครับ
ไม่ใช่จริงครับผมไม่มีโทรศัพท์เลยเนี่ยในตัว
แล้วทำไมเขาถึงอุ้มคุณไปอ่ะ
จะไปรับเคสหรือเปล่า
หนูแป๊บนึงทีหนูเขาตีกันอยู่
ผมไปให้คนก็ได้ครับเพราะไม่มีจริง
เดี๋ยวเพื่อนผมรีตอมอแป๊บนึงครับ
ๆโอเคครับ
เขาหูดับอยู่แล้ว ไอ้มีใครให้โทรศัพท์เขายัง
ไม่มีเลยครับไม่มี
เลขอะไรครับเดี๋ยวผมให้แล้วก็ดู
เลข932ครับ
ลองดูครับน้องที่น้องผมส่งไปอะ ว่าเขาส่งจีมาให้หรือเปล่า
ขออนุญาตใช้การ์ดนะครับเธอ
แต่ก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันเป็น GPS อะ
ครับเห็นแล้วครับ
ครับขออนุญาตโทรศัพท์คืนนะครับ
โอเคครับเลขกระเป๋า
เลข 90ครับ ครับผมครับ เดี๋ยวเราน้องผมแป๊บนึงครับ
ครับ
ผมว่าแม่งเดือดว่ะไอ้เหี้ยที่นี่แม่ง
วันนี้หมอเขาน่าจะว่าง
ว่า
นาที
โอ้
คุณชนจักรยาน
อะไรโจไปไหนอะ
จะชน
ขอค่าซ่อมได้ไหม
อ้าวไปไหน
สัก5,000ชนให้ล้มก่อน
อะไรเนี่ยต้องการอะไร
ฮัลโหลครับ เห็นไหมที่ผมส่งไป
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
ครับ
ติดอยู่ในโลกมายาที่ตัวเธอได้สั่งไว้
เพื่อนผมนะ
อะไรนะครับ
เมื่อกี้ไม่ใช่เพื่อนผมเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
คืออ๋อ
คนไปคนตัวผมได้เลยครับว่าผม ไม่มีโทรศัพท์จริงๆแล้วก็ โดนต่อหนึ่ง
ก็คือที่
เอาไงจิมมี่
ดีเชพัทครับ
คุณที่ปากหลามใช่ไหมใช่ปะ ที่อยู่หน้า ใช่ไหมที่สู้กับผมหน้าผับก่อนคนเดียวอ่ะ
ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อ เอาไงดีวะไอ้สาว
ชื่ออะไรนะครับ
เสียอะไรไปบ้างอะ
ชื่ออะไรนะ
ไม่กูกลัวไม่ได้โดนแต่ตัวเล็กกับมันโดน
และสัญลักษณ์ของคนที่จากมันอยู่ที่อกว่ากูไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังต่อให้เพื่อนกูกลายเป็นศพ
คืนด้วยครับถ้าไม่เอาคืนก็ไปสอนอ
กู JK ไปไหน
พวกกูเป็น JK คิงเงินไม่สูดดำพวกกูไม่ทำให้คุณเสียไม่อยากจะผูกพันว่ะ
มีแต่โจเล็กโดนอ่ะทำไมนะ
ยังจะ continue to แต่งเพื่อนทำเองให้พวกคุณรันกันมาเท่าไหร่พวกมึงเราไปฟังเพลง เสียงเหมือนปะเสียงเหมือนปะพ่อหนุ่ม
ได้เลยลุงหลบเลย
พ่อหนุ่มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับโรงพยาบาลจะปลอดภัยใช่ไหมครับ
กำลังเคลียร์อยู่ครับสักครู่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้การ์ด
โทรศัพท์หน่อยได้ไหม
การ์ดผู้เก็บเกี่ยวนะครับ
ครับเลขอะไรครับ
เลข932ครับ
ปูรอปู
ฮะ
ทำอะไร
ปู่กำลัง
ปล้นคนเดียวเหรอครับหรือปล้นกับเพื่อนอีกคน
ผมมาแค่2 คนครับ
ก็คือ
ผมให้เขา
คามาโชที่อุ้มคามาโชที่ปล้นน้องผมไปก็คือเพื่อน
ใช่
จำเขาจำได้ไหมครับ
เนี่ยคนเนี้ย
ได้
ขอคืน
มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
โจลองบอกไปดิ
สวัสดีเอกน้องชายสวัสดีไหมครับ
เมื่อกี้มีอะไรบ้างครับ
มีเงินกับเหยื่อครับ
กูเจเคคิงเอาที่สุดดำ
ประมาณ300ครับ
แล้วก็เหยื่อ
50 กว่าครับ
โอเคครับได้
แล้วของคุณที่ผมปล้นมาใช่ไหมใช่คุณที่ต้องผมปล้น ก็ที่ผมแทงตายแล้วผมปล้นคืนตื่นมาของคุณหายหมดปะ
ใช่ครับใช่
ก็ผม
เอาคืนเขาเลยก็ได้ครับอันนั้น
ก็คืนก็คืนเลยทุกคนอ่ะ แล้วค่อยก็แยกย้ายไป
พี่อยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาล
แล้วก็แยกย้ายไม่มีอะไรเรียกอะไรครับ
อ๋อเอากิฟให้น้องคุณเลยนะครับที่ เหยื่อกับ ตัง
ไอ้โจเล็กมึงเรียกอะไร
8853พี่
คุณหมอมาได้เป็นห่วงนะครับปลอดภัยครับไม่มีอะไรครับ
อ๋อโอเคครับผมก็ ความจริงผมก็ไม่ได้อยากยุ่งเท่าไหร่เลยครับผม
ครับผม
ครับผมไม่ค่อยอยากรู้เรื่องชาวบ้านเขาสักเท่าไหร่เลยครับแต่ว่าที่ต้องอยู่ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่แขกโรงพยาบาลนะผมขอโทษด้วยจริงๆครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมแค่แบบอยากเคลียร์อะไรนิดหน่อยครับมันไอเนี่ย
ครับผมไม่มีปัญหาครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณหมอครับผมเบื่อหมอแล้วครับ
เอ้า
ผมว่าผมจะไปเป็นโคตรตำรวจ
เขาจะขอเอา
คุณจะยศออกอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวผมขอไปสมัครตำรวจก่อนได้ไหมแป๊บนึงเดี๋ยวมา
คุณเพิ่งใส่ไปนะเว้ย
ไม่คือเขาเพิ่งแอดยศให้
คุณ
เพิ่งแอดยศ
ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
หมอใหม่เหรอพี่
ไม่โอ้โหเลขาเลยคนเนี้ย
เลขาธิการ
ระดับเจ้าของโรงพยาบาลอ่ะ
ใครเขาจะมาแย่งลุงยังเหรอ
ผม ผมต้องรีบลุกให้ไวที่สุดเพราะผมอายขอบคุณครับ
คือใครอ่ะพี่หมอใหม่ที่พูดกันในวอร์
ขอบคุณ ครับเสร็จแล้วครับ
พี่เติงโปครับพี่เติงโปครับ
ครับกระเลนครับ
พี่เติงโป
ครับครับยูโซ
ต้องลบยศหมอก่อนนะ
ป่าไม่เป็นไรผมคิดถึงทุกคน
ไปไหนอ่ะ
ลุง
กูไปทำงานต่อ
ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเสียงคุณ
ก็คนที่ปล้น
ไอ้ลินเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่
ใช่ร้านผมร้านผม
โอ้โห
ผมไปเป็นตำรวจดีกว่าครับ
ผมคนทักว่าหนูเสียงเหมือน
ผมไม่ไหวกับพวกคุณแล้วว่ะจริง
ๆต้องเอาถอด
เดี๋ยวลงศิลาจะไปเอายศตำรวจ
หมอมันดูเยอะไปอะครับแล้วก็ไม่มีคนโสดเลยอะผมเซ็ง
เขาจะไปสมัครตำรวจแล้วลุง
ใช่ใช่
ค่ะโอเค
ชาชักเหรอ
ฮะ
ชาชักเหรอ
ลุงยัง